จำได้ไหมอ่าเมื่อหลายที่ก่อนเราได้พูดถึงนะบอกว่าคนที่อ่านพระคัมภีร์ หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะ ชีวิตก็จะไม่ต่างอะไรเลยจากคนที่ไม่อ่านพระคัมภีร์แต่ชีวิตของคนที่อ่านพระคัมภีร์สองครั้งต่อสัปดาห์อย่างน้อยนะครับชีวิตจะแตกต่างนิดหน่อยนิดหนึ่ง แต่ก็แทบจะไม่ต่างนะครับและคนที่อ่านพระคัมภีร์อย่างน้อยสามครั้งชีวิตจะแตกต่างแน่นอนนะครับแม้จะแตกต่างไม่มากนักนะแต่แตกต่างแน่นอนและคนที่อ่านพระคัมภีร์สี่ครั้งจะมีชีวิตแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับชีวิตแห่งการเปลี่ยนแปลงจากชีวิตประจำวันแล้วก็บอกว่าเราจะเปลี่ยนแปลงเก้าอย่างนะสำหรับคนที่อ่านพระคัมภีร์สี่ครั้งต่อสัปดาห์อย่างน้อยนะครับก็คือหนึ่งความรู้สึกเหงาก็ลดลงความโกรธลดลงความขมขื่นใจลดลงติดเหล้าน้อยลงเพศสัมพันธ์แทบจะไม่มีน้อยลง รู้สึกเตไม่โตฝ่ายวิญญาณก็น้อยลงการดูภาพโป๊ก็ลดลงการประกาศเรื่องพระเจ้าเพิ่มขึ้นและการสร้างวินัยให้แก่ผู้อื่นก็เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นการอ่านพระคัมภีร์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญและย้ำเตือนเราให้รู้ว่าเรามีชีวิตที่เติบโตกับพระเจ้าหรือไม่